I wake up, flex, I'm down that check, no drip this wet, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but.
เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกมอาแปะนอนนะ Caishen Wins อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะมา ก็มาทุนที่ประมาณ พันห้าร้อย งบจากเมื่อวานนะครับผม ผมจะปรับ bet สัก หกสิบ บาท เป็นสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็คือจะ burn ก่อนยังจะไม่ได้จริงจังอะไรกันมาก ก็คือแบบว่าปั่นทิ้งๆขว้างๆไปก่อนแล้วเราค่อยปรับ bet แพงทีหลังอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันมากอ้าวสวยนะ วายต่อไหมไม่ต่อนะเสียดายมาก ก็คือเราพอใจที่จะเสียสามสิบรอบนี้นะเดี๋ยวปรับ bet ไปสิบบาทแล้วก็ จะเอาจริงละ ทุนพันห้ามาดูกันว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่านะ มารอดูกันมารอดูกันนะครับผม โอ้โหหมุนนานเกินหมุนนานเกินเอาสตาร์ไลน์เลย scatter สองตัวสามตัวจะได้ไหลต่อ มาทำที่อะไรสามตัวไม่มาสี่ตัวเลยวะ เสียงเพลงดังไปไงต้องขอไปด้วยเดี๋ยวผมเบาเสียงเพลงกันสักนิดสักหน่อย ระเบิดเออไม่มา J Y โอเคเปลี่ยนเป็น Y A โอ้โหเสียดาย A ช่องแรกไม่มีนะ อ่ะครบสามสิบรอบเดียวผมปรับ bet ขึ้นเป็นที่สิบบาทมารอบนี้เอาจริงแล้ว อ้าวมาแล้วปรับ bet สิบบาทปุ๊บ free spin เข้าเลย ผมเนี่ยไม่เป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าเล่นนะผมจะเอาแค่ คูณสิบกับสิบ spin นะ ผมจะไม่กล้าเล่นเยอะนะผมไม่กล้าเล่นเยอะนะบอกตรงๆตรงๆเสียวนะแอบเสียวนะ มาเอาแค่นี้แหละไม่โลภมากทุนพันห้าตอนนี้มีอยู่ที่พันสามห้าสิบโอเคเริ่มกันเลยมาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ หมุนสิบรอบคูณสิบก็เหลือแล้วแปะนอนมาหน่อยแปะนอนมาหน่อย แปะนอนหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห free spin ว่ะ โอ้โหฟรีจริงว่ะ ฟรีจริงว่ะ เฮ้ย คูณสิบ โอ้ยแปดสองร้อย เหี้ยตกใจหมด อ่ะก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประทัดประทัดตกมาเออประทัด มาอีกไหม แปดอีกร้อยแปดสองร้อยสิบบาทนะครับผมอุ้ยได้อยู่นะคูณสิบก็ไม่แย่นะ ขอให้มันแตกสัก หมุนหนึ่งครั้งแตกสักสองรอบเนี้ยไหลสักสองรอบก็โอเคละ อย่าฟรีอย่าฟรีอย่างนี้ใจคอไม่ดี ก็บวกมาอยู่ห้าร้อยนะตอนนี้ เฮ้ยรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเจเออ คิวช่องแรก เฮ้ยคิวช่องแรกมาคิวช่องแรก ลุ้นคิวช่องแรกเฮ้ยเราได้ไอ้ฉาบนี้ว่ะเฮ้ย มามามาคิวคิวโอ้โหเสียดายคิวไม่มาช่องแรกนะครับ เจ็ดร้อยสิบบาท ก็รวมเป็นพันสองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปะมานะแปะมานะ ก็บวกมาปะบวกมาประมาณ หนึ่งพัน นะครับ อ่ะลุ้นฉาบลุ้นฉาบ สวย โอเค เดี๋ยวผมจะปั่นอีก สามสิบ รอบนะ bet สิบบาท ตอนนี้เรามีกำไรแล้ว ตอนนี้เรามีกำไรแล้ว เดี๋ยวผมจะปรับ bet สามสิบ แล้วไปลุยกันต่อ แปะนอนนะ เฮียแกของจริงนะ เฮียแกของจริง จริงๆสำหรับใครที่เล่นนะ แนะนำก็เล่นได้ประมาณนี้กำไรบวกนิดหน่อยก็ถอนได้แล้วนะ แล้วก็พักก่อนแล้วค่อยมาเล่นใหม่นะ อย่าเล่นต่อแบบผมนะ อันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูเฉยๆ สนุกสนุกดูกันเพลินๆ อ่ะลุ้นสิบมาช่องแรก อื้อหือเป็น J กำลังจะครบสิบรอบแล้ว ครบสามสิบรอบ ผมจะได้ปรับ bet ขึ้นนะ อาจจะเรียกไอ้ตัวพวกนี้ไม่ค่อยถูกนะ ไอ้พวกฉาบเนี่ยผมมองเป็นหมวกทุกทีเลยเนี่ย เออ มันเชิดสิงโต แต่วันนี้แปะนอนยังไม่มานะ ถ้ายังไงก็จะรอแปะนอนมาเนอะ ถุงเงิน โอ้โห ไม่มา มาไหม มาไหม โอเค อ่ะ bet สักยี่สิบก่อนแล้วกัน ไปทีละขั้น ไปทีละขั้น ถ้า free spin ไม่มา เอ้า แปะนอนมาแล้ว โอ้ ได้น้อยว่ะ เอ โอ้โห แปะแจกน้อยชิบหายเลย จริงๆผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นแล้วนะเกมพวกนี้นะ อาจจะพูดไม่เก่งก็ขออภัย แปะนอนมาอีกแล้ว โอ้โห ได้น้อยอีกแล้วว่ะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม คือไอ้แถวหน้าเนี่ยมันเป็นตัวถูกไง ตัวภาษาอังกฤษอะ ถ้าเป็นรูปกบรูปอันเนี้ยมันจะคูณเยอะกว่า โอ้โห กบ อยากให้กบมาสองช่องแรกมากเลยอะ กบนี่น่าจะแพงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนแพงสุดนะ ผมก็ลุ้นไม่ถูกเหมือนกัน แต่แพงไม่แพงไม่สำคัญ ขอให้มันไหลยาวๆนะ อุ้ย สามตัว ก็เจอสามตัวตกใจหมด ว่าจะสี่ตัวจะเข้าให้ซะละ พอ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  เดี๋ยวปรับเบ็ดขึ้นละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เอ้ย วายมา เอ ช่องแรก สวย โอ้ คิวช่องสองไม่มานะ เดี๋ยวผมปรับเบ็ดไปที่ สี่สิบบาทเลยแล้วกัน จริงๆ ถ้าคนอื่นเล่นแตกแบบผมแล้วก็ควรถอนนะครับ ผมแนะนำให้ถอนนะ แต่นี่ผมอยากเอาให้สุด เอาให้สุด เอาให้สุดแล้วหยุดที่หน่อย <laughs> เอาคอนเทนต์ เอาคอนเทนต์ ไม่หมดก็รวยวันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย กูกลับมาทุน กลับมาที่ทุนแล้วนะ ตอนนี้กลับมาที่ทุนแล้วนะ ถ้า free spin ไม่มานี่หงอยนะ โอ้โห ปลาแถวบนเต็มไปหมดเลย คิว โอ้ ไม่มา ผมท่าจะแห้งอะวันเนี้ย ผมบอกตรงๆว่าผมท่าจะแห้ง ตุยแน่เลยวันนี้ เอาทุนมาพันห้า ได้สองพันไม่ถอน โอ้โห ยังไม่มา ยังไม่มา สงสัยผมถ้าจะกลับปรับไป bet ที่ยี่สิบต่อนะ <laughs> โอ้โห ไอ้จะหมวกทุกทีเลยไอ้ฉาบเนี่ย เอออย่าปรับไปยี่สิบก่อน อ่ะ มา เดิมพัน ออินและรอบสุดท้าย ไม่รวยก็รวยนะครับ อืม ไม่มา โอเค เกลือว่ะ เริ่มเกลือ ไอ้เหี้ยเหลือสองร้อยละ มาหน่อย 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 แปะนอนมาเนี่ยครับคุณพี่ คิว โอ้โห ตอนนี้ลุ้นอะไรไม่ขึ้น โอ้ แปะนอนมา แต่ตัวแพงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันไม่คูณอะเนาะ มันก็เลยได้น้อยอะ แปะนอนมาก็เท่านั้นอะ ขนาดเบ็ดยี่สิบได้แค่แปดสิบบาทเองอะ อ่า เหลือเก้าสิบบาทสุดท้ายผมถ้าจะแห้งแล้ว ฉาบมาช่องแรก ฉาบมาช่องแรก โอ้โห เจ๊ง ระหว่างเล่นมันไม่มีคูณอะเนาะ มันก็เลยเล่นยากหน่อย มันเลยได้น้อยอะ สามสิบแปดบาท มันต้องรอเข้า free spin อย่างเดียวนะเกมพวกนี้ แตกแล้วควรเปลี่ยนเกมนะครับ แนะนำ <laughs> อ่ะ แปะนอนมาก็เท่านั้นแหละ มันได้ไม่กี่บาทอะ น่ะ ฉาบก็ไม่มาช่องแรกให้อะ สิบช่องแรก ไม่มา ให้ผมขอ scatter ห้าตัวในเดียวเลยได้ปะ ป้าบเลยอะ เฮ้ย ถุงเงิน ถุงเงินช่องแรก ถุงเงินช่องแรก อื้อหือ โอเคครับผมก็ไม่หมดไม่เลิกนะครับผมไม่รวยก็ควย สรุปวันนี้ควยเด้อ <laughs> อ่ะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อยากให้เล่นเกมไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะ ยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วย ที่ช่องดูสล็อตห้องเราไหม <laughs> วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับผม มาแล้ว